เมื่อเด็กสาวอายุเพียง สิบแปด ปีตั้งครรภ์โดยไม่รู้ว่าใครคือพ่อของลูก จนวันหนึ่งเธอได้พบความจริงว่า ชายคนนั้นคือ CEO ผู้ทรงอิทธิพลที่เธอเจอเพียงคืนเดียว แต่สิ่งที่น่ากลัวกว่าความจริงคือสายตาของคนรอบข้างที่พร้อมจะทำลายเธอทุกเมื่อ อัญชายืนอยู่ริมหน้าต่างห้องเรียน อากาศร้อนชื้นทำให้เหงื่อเม็ดเล็กผุดขึ้นตามเส้นผม เธอจับกระเป๋าถือแน่นจนมือสั่นเล็กน้อย เสียงหัวเราะเบาๆดังก้องจากมุมห้อง แต่เธอยังคงไม่หันไปมอง แววตาของเพื่อนร่วมชั้นคล้อยไปทางเธอ บางคนแลบลิ้นบางคนส่งเสียงกระซิบเบาๆ หัวใจอัญชาเริ่มเต้นแรงขึ้นอย่างไม่เป็นจังหวะ เธอได้ยินเสียงลมหายใจของตัวเองชัดเจน เหมือนมันสะท้อนในห้องเรียนที่เงียบลง เมื่อครูเงยหน้าขึ้นใบหน้าของครูขมวดคิ้ว อัญชารีบก้มหน้าลงมือยังจับกระเป๋าแน่น สายตาเพื่อนที่เคยกล้าหยอกล้อกลับเย็นชา และบรรยากาศกลายเป็นอึดอัดอย่างชัดเจน แล้วเสียงหนึ่งดังขึ้นจากเบื้องหลัง เธอตั้งท้องใช่ไหม ทุกคนหยุดกระซิบหันมามองอัญชา เธอรู้สึกเหมือนเธอถูกกดไว้ใต้แสงไฟจ้า อัญชาได้กลิ่นน้ำหอมหวานเจือด้วยกลิ่นเหงื่อของตัวเอง ริมฝีปากแห้งจนแตกเล็กน้อย เธอพยายามกลืนลำบากหัวใจในอกเหมือนจะระเบิด ฝ่ามือเย็นเฉียบเปลี่ยนเป็นชื้นจนเธอรับรู้ เสียงหัวเราะรอบห้องค่อยๆคืบคลานเข้ามา เหมือนสั่นไหวในอากาศรอบตัวเธอ อัญชายังคงนิ่งก้มหน้าไม่กล้ายกขึ้น แต่ความจริงที่ถูกเปิดเผยคืบคลานมาอย่างใกล้ ทันใดนั้นมือของเพื่อนคนหนึ่งดึงแผ่นพับในกระเป๋าเธอออก ภาพถ่ายหนึ่งถูกเผยต่อหน้าทุกคน อัญชาเห็นเงาร่างชายหนึ่งในภาพ ชายคนนั้นเป็นผู้บริหารบริษัทใหญ่ CEO อัญชาไม่อาจหายใจได้เต็มปอด เสียงกระซิบเปลี่ยนเป็นเสียงหัวเราะจนหวีดหวิว แสงไฟบนเพดานสะท้อนบนกระจกหน้าต่าง ทำให้เธอเห็นเงาตัวเองในลักษณะที่ไม่เคยรู้สึกมาก่อน อัญชาแข็งทื่อตรงนั้นหัวใจเหมือนหยุดเต้น เพื่อนอีกคนลุกขึ้นเดินมาหาเธออย่างช้าๆ ระยะหายใจของเธอถูกจับอยู่ในความตึงเครียด เขาพูดด้วยเสียงเรียบนิ่ง เราทุกคนรู้แล้วว่าใครเป็นพ่อของลูกเธอ สายตาเพื่อนทั้งหมดมองมาด้วยสีหน้าเต็มไปด้วยการตัดสิน อัญชาได้ยินชีพจรตัวเองเต้นในหู เธอยกมือลูบท้องน้อยอย่างอัตโนมัติ แล้วใบหน้าเธอสั่นราวกับกระดาษบางในสายลม เธออยากจะออกไปจากห้องนี้อยากจะหลบหนี แต่ร่างกายกลับไร้แรงที่จะยืนขึ้น เสียงของผู้บริหารคนนั้นในหัวของเธอดังก้อง คืนหนึ่งที่เธอจำได้ชัดร่างกายของเธอหวนกลับมา ทันใดนั้นประตูห้องเรียนเปิดกว้าง แสงแดดสาดเข้าเต็มห้องอย่างรุนแรง เธอเห็นชายคนนั้นยืนอยู่ที่ประตู ในชุดสูทสีเข้มใบหน้าทรงพลัง แต่เปล่งประกายบางอย่างที่เธอไม่เข้าใจ อัญชาเผลอกรอกตามองเขา แล้วเขาก็ยิ้มบางๆอย่างใจเย็น โลกของเธอพลิกกลับในพริบตา เสียงหัวเราะกลายเป็นความเงียบสนิท อัญชาเผชิญหน้าความจริงที่บางคนอาจหลีกเลี่ยง แต่ไม่ใช่เธอคืนนี้ ทุกอย่างถูกเปิดเผย แต่เธอยังไม่รู้ว่าควรจะทำอย่างไรต่อไป อัญชานิ่งงัน เธอไม่รู้ว่าควรจะหลบสายตาเขาหรือเผชิญหน้า แสงแดดจากประตูยังคงแผดจ้า ทำให้ทุกอย่างในห้องดูเหมือนหยุดนิ่ง ครูหันไปมองชายคนนั้นด้วยความประหลาดใจ นักเรียนทุกคนเริ่มกระซิบอีกครั้ง แต่เสียงเหล่านั้นเหมือนอยู่ไกลแสนไกล ราวกับอัญชาอยู่ในโลกอีกใบ ชายคนนั้นก้าวเข้ามาช้าๆ เสียงรองเท้าหนังกระทบพื้นห้องเรียนก้องไปทั่ว แต่ละก้าวเต็มไปด้วยอำนาจและความเยือกเย็น กลิ่นน้ำหอมแพงลอยเข้ามาประทับปลายจมูกของเธอ กลิ่นนั้นเธอจำได้ดี กลิ่นของคืนนั้น หัวใจของอัญชาเต้นแรงจนแทบจะทะลุออกมาจากอก ร่างกายเธอสั่นสะท้านมือเย็นเฉียบ ขณะที่สายตาของเขาไม่ละจากเธอแม้แต่วินาทีเดียว ในดวงตาคู่นั้นไม่มีความกลัวไม่มีความเสียใจ มีเพียงความแน่วแน่บางอย่างที่ยากจะอธิบาย เพื่อนคนหนึ่งกระซิบเบาๆ นั่นเขาจริงๆใช่ไหม CEO ของบริษัท S Group เสียงนั้นทำให้ทั้งห้องเหมือนแตกเป็นเสียง บางคนหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายรูป บางคนยกมือปิดปากด้วยความตกใจ ชายคนนั้นหยุดยืนตรงหน้าอัญชา เธอเงยหน้าขึ้นช้าๆ ดวงตาทั้งคู่สบกันอีกครั้ง โลกทั้งใบเหมือนดับเสียงลง มีเพียงเสียงลมหายใจที่สั่นและเบา ฉันมาที่นี่เพราะฉันต้องการจะรับผิดชอบ น้ำเสียงของเขาหนักแน่น แต่เยือกเย็นเหมือนน้ำแข็งที่แตะผิวแก้ม คำพูดนั้นทำให้ทั้งห้องนิ่งเงียบ อัญชาแทบไม่อยากเชื่อในสิ่งที่ได้ยิน ร่างกายของเธอชาไปหมด ริมฝีปากขยับแต่ไม่มีเสียงใดออกมา เธออยากจะพูดอยากจะถามว่าทำไมตอนนี้ แต่คำถามนั้นจมหายไปในลำคอ เพื่อนๆเริ่มส่งเสียงฮือฮา บางคนหัวเราะบางคนมองด้วยสายตาเวทนา แต่ชายคนนั้นไม่สนใจ เขาเดินไปยืนต่อหน้าครู แล้วพูดด้วยน้ำเสียงเรียบ เธอคือคนที่ผมต้องรับผิดชอบผมไม่ปฏิเสธ ครูนิ่งอึ้งไป ห้องเรียนทั้งห้องเหมือนถูกกดไว้ด้วยแรงที่มองไม่เห็น อัญชาได้แต่ก้มหน้ามองมือของตัวเอง มือที่เคยสั่นตอนนี้กลับนิ่งสนิท แต่ภายในใจของเธอกลับเต็มไปด้วยพายุ ภาพในคืนนั้นย้อนกลับมาในหัว แสงไฟสลัวในห้องโรงแรม กลิ่นเหล้าจางๆที่ผสมกับเสียงหัวเราะของเขา คำพูดที่เธอจำไม่ได้ทั้งหมด แต่ยังรู้สึกถึงสัมผัสอบอุ่นบนผิวกาย มันเป็นคืนเดียว คืนที่เธอไม่คิดว่าจะเปลี่ยนชีวิตทั้งหมดของเธอ เสียงโทรศัพท์ของใครบางคนดังขึ้น แต่ไม่มีใครกล้ารับสาย ทุกคนมองชายคนนั้นกับอัญชา เหมือนกำลังดูภาพยนตร์ที่ไม่มีใครรู้ตอนจบ ชายคนนั้นมองรอบห้อง แล้วพูดอีกครั้งด้วยน้ำเสียงหนักแน่น ใครที่ล้อเธอ จะต้องหยุดเดี๋ยวนี้ คำพูดนั้นทำให้บรรยากาศเย็นลงทันที อัญชารู้สึกเหมือนมีบางอย่างในอกกำลังแตกออก เธอไม่รู้ว่าคือความโล่งใจหรือความกลัว น้ำตาคลอเบ้าโดยไม่รู้ตัว แต่เธอยังคงพยายามไม่ร้อง ชายคนนั้นหันกลับมามองเธออีกครั้ง ฉันจะไม่ให้เธอเผชิญเรื่องนี้คนเดียว เสียงเขาอบอุ่นขึ้นเล็กน้อย แต่สำหรับอัญชามันกลับเหมือนคมมีด เพราะทุกคำพูดคือการตอกย้ำความจริงที่เธออยากหนี เธอรู้ดีว่าการมาของเขาในวันนี้ ไม่ใช่จุดจบของการล้อเลียน แต่มันคือจุดเริ่มต้นของบางสิ่งที่ใหญ่กว่านั้น บางสิ่งที่อาจเปลี่ยนชีวิตของเธอไปตลอดกาล เธอเงยหน้าขึ้นอีกครั้ง แสงแดดกระทบกับน้ำตาที่คลออยู่ในดวงตา และในขณะที่เขายื่นมือมาให้ อัญชากลับลังเลอยู่ระหว่างการยื่นมือรับหรือเดินหนี อัญชายืนมองมือของเขา มือที่เคยสัมผัสเธอในคืนนั้น มือที่เคยให้ความอบอุ่นชั่วคราว แต่ตอนนี้กลับกลายเป็นสัญลักษณ์ของบางสิ่ง บางสิ่งที่เธอไม่แน่ใจว่าจะเรียกว่าความรับผิดชอบ หรือการควบคุม เสียงหายใจของเพื่อนรอบห้องยังคงดังเบาๆ ไม่มีใครกล้าเอ่ยคำพูดใด มีเพียงเสียงนาฬิกาบนผนังที่ดังติ๊กตอก ช้าชัดและทรมาน อัญชากัดริมฝีปากแน่น เธอรู้สึกได้ถึงกลิ่นเลือดจางๆในปาก หัวใจของเธอเต้นแรงขึ้นอีกครั้ง ร่างกายเหมือนสั่นทั้งจากความกลัวและความอับอาย แต่เธอไม่ถอย เธอยืนอยู่ตรงนั้นแม้หัวใจจะกำลังพัง ชายคนนั้นยังคงยื่นมืออยู่ แววตาไม่เปลี่ยน เยือกเย็นแต่มั่นคง แสงแดดจากประตูสะท้อนบนปุ่มข้อมือทองคำของเขา จนทำให้เธอต้องหลับตาลง ไปกันเถอะอัญชา เสียงเขานุ่มลง แต่ในความนุ่มนั้นมีแรงกดดันที่เธอไม่อาจปฏิเสธ เสียงของเขาไม่ใช่คำสั่ง แต่มันเหมือนแรงดึงที่มองไม่เห็น แรงดึงที่เธอไม่อาจหลุดพ้น เธอเงยหน้าขึ้นอีกครั้ง แววตาของเพื่อนบางคนเริ่มอ่อนลง บางคนยังคงจ้องด้วยความอยากรู้ บางคนหันไปกระซิบต่อกันอย่างไม่สนใจความรู้สึกของเธอ อัญชารู้ดีว่าไม่ว่าผลลัพธ์จะเป็นอย่างไร เธอจะกลายเป็นเรื่องเล่าของโรงเรียนนี้ไปอีกนาน เธอก้าวไปข้างหน้า ช้าช้าหนึ่งก้าว สองก้าว แต่ละก้าวเต็มไปด้วยแรงสั่นของหัวใจ เสียงส้นเท้าของเธอกระทบพื้นห้อง ดังแข่งกับเสียงหัวใจในอก เมื่อมือของเธอแตะมือของเขา ทุกอย่างรอบตัวเหมือนหยุดนิ่ง มือของเขาอุ่นแต่สั่นเล็กน้อย อัญชาสัมผัสได้ถึงความจริงบางอย่างในอุณหภูมินั้น ความจริงที่ว่าเขาเองก็กลัว แม้จะไม่แสดงออก เขาพาเธอเดินออกจากห้องเรียน ทุกสายตายังคงจับจ้อง แต่เธอไม่หันกลับไปมองอีก เพราะเธอรู้ว่า หากเธอหันกลับไป เธอจะเห็นเพื่อนที่หัวเราะ และตัวเธอเองที่อ่อนแอในเงานั้น เมื่อประตูห้องปิดลง เสียงภายนอกเงียบลงทันที อัญชาได้ยินเพียงเสียงลมหายใจของเขา กับเสียงฝีเท้าที่ก้องในทางเดินยาวของโรงเรียน กลิ่นไม้ขัดพื้นลอยขึ้นแตะปลายจมูก แสงแดดลอดผ่านหน้าต่างเรียงเป็นแนว ฝุ่นลอยช้าๆในอากาศเหมือนเวลาหยุดเดิน อัญชารู้สึกเหมือนเดินอยู่ในฝัน ฝันที่เธอไม่อาจตื่น เธอไม่ต้องกลัวเขาพูด เสียงของเขานุ่มแต่หนักแน่น ฉันจะจัดการทุกอย่างให้เอง อัญชาหยุดเดิน เธอหันกลับไปมองเขา ทำไมตอนนั้นคุณไม่พูดแบบนี้ เสียงของเธอสั่น แต่แฝงด้วยความโกรธที่สะสมมานาน เขาเงียบ เพียงแค่มองเธอด้วยสายตาที่เหมือนจะเข้าใจ แต่ไม่ตอบ เพราะเขารู้ว่าไม่มีคำตอบใดเพียงพอ ไม่มีคำพูดไหนจะลบคืนวันนั้นได้ อัญชากลืนน้ำลายอย่างยากลำบาก ตอนนี้ทุกคนรู้หมดแล้วเธอกล่าว ชีวิตฉันจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เขาขยับเข้ามาใกล้ เธอจะมีชีวิตที่ดีกว่าเดิม คำพูดของเขาแฝงความมั่นใจ แต่สำหรับเธอมันฟังดูเหมือนคำปลอบที่ว่างเปล่า อัญชาหัวเราะเบาๆ เสียงหัวเราะนั้นไม่ใช่ความสุข แต่เป็นการระบายความสิ้นหวัง คุณไม่เข้าใจ ฉันไม่ได้ต้องการชีวิตที่ดีกว่าเดิม เธอพูดช้าและชัด ฉันแค่อยากได้ชีวิตของฉันคืน เขามองเธอเงียบๆ รอยยิ้มบนใบหน้าค่อยๆจางลง อัญชามองเห็นบางอย่างในดวงตาเขา บางอย่างที่คล้ายความเสียใจ หรืออาจจะเป็นแค่ภาพลวงจากน้ำตาในตาของเธอเอง เสียงโทรศัพท์ของเขาดังขึ้น เขาหยิบขึ้นมาดู หน้าจอสว่างสะท้อนในดวงตา ชื่อที่ปรากฏบนหน้าจอคือลูกน้องในบริษัท เขามองเธออีกครั้งก่อนกดปิดเสียง ทุกอย่างมันซับซ้อนกว่าที่เธอคิด เขากล่าวเบาๆ แต่มันจะจบลงแน่นอน อัญชาเงียบ เธอมองออกไปนอกหน้าต่าง เห็นท้องฟ้ากว้างสีเทา เมฆหนาทึบคล้ายพายุใกล้จะมา ภายในใจของเธอรู้ดี ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในวันนี้ ไม่ใช่ตอนจบของเรื่องนี้เลย แต่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นของบางสิ่ง บางสิ่งที่อาจพาเธอไปสู่ความจริง ที่เจ็บปวดยิ่งกว่าการถูกหัวเราะเยาะในห้องเรียน เมฆครึ้มเหนือศีรษะทำให้แสงรอบตัวหม่นลง อัญชายืนอยู่ริมหน้าต่างในทางเดิน ฝนเริ่มตกลงมาทีละหยด เสียงฝนกระทบหลังคาดังเบาๆ เหมือนเสียงหัวใจของเธอที่กำลังแตกออกทีละน้อย เธอหันไปมองชายคนนั้นอีกครั้ง เขายังคงยืนนิ่งมือซุกอยู่ในกระเป๋ากางเกง ใบหน้าเรียบเฉยจนเธอมองไม่ออกว่าเขาคิดอะไร แต่ในความนิ่งนั้นมีบางอย่างที่สั่นสะเทือนในแววตา เหมือนเขาเองก็ไม่แน่ใจว่าได้ทำสิ่งถูกต้องหรือไม่ อัญชา เสียงของเขาเรียกเบาๆ เธอไม่ตอบ เพียงมองออกไปยังสนามหญ้าที่กำลังเปียกด้วยสายฝน เธอจำได้ว่าเมื่อตอนเด็กๆ เธอชอบฝน แต่วันนี้ทุกหยดที่ตกลงมา กลับทำให้เธอรู้สึกเหมือนโลกกำลังชำระบาปของเธอเอง ถ้าฉันไม่หนีคืนนั้น เธอพูดเบาๆราวกับพูดกับตัวเอง บางทีชีวิตคงไม่ต้องเป็นแบบนี้ เขาขยับเข้ามาใกล้ เสียงรองเท้าหนังกระทบพื้นดังในทางเดินโล่ง เธอไม่ได้ทำผิดอะไรเลย เขากล่าว มันเป็นฉันที่ต้องรับผิดชอบทุกอย่าง อัญชาหันมามองเขา แต่คนที่ถูกล้อคนที่เสียชื่อไม่ใช่คุณ เสียงของเธอสั่น แต่แฝงไว้ด้วยความเจ็บปวดที่ลึกเกินจะปิดบัง เขานิ่งฟัง สายตาเริ่มอ่อนลง แต่ก็ยังเต็มไปด้วยบางอย่างที่อัญชาไม่เข้าใจ ฉันจะดูแลเธอเขาพูดช้าๆจะดูแลลูกของเราอัญชาหัวเราะในลำคอเสียงหัวเราะนั้นแผ่วและเจือด้วยน้ำตาคุณคิดว่าฉันอยากได้แค่นั้นหรือเธอกล่าวฉันไม่ต้องการให้ใครมาดูแลฉันอยากให้ใครสักคนยอมรับฉันจริงๆเขาเงียบอีกครั้งเธอเห็นความลังเลในสีหน้าเขาเหมือนคนที่กำลังยืนอยู่บนเส้นบางๆระหว่างความถูกต้องและความกลัวในโลกของคุณเธอกล่าวต่อชื่อเสียงคือทุกสิ่งแต่ในโลกของฉันมันคือชีวิตเขาก้มหน้าเหมือนคำพูดของเธอได้ตัดลึกลงไปในใจเสียงฝนข้างนอกเริ่มแรงขึ้นกลิ่นดินเปียกลอยเข้ามาในอากาศและในจังหวะนั้นอัญชาเข้าใจบางอย่างเธอเข้าใจว่าไม่มีคำว่าความยุติธรรมในเรื่องนี้มีเพียงการอยู่รอดและเธอต้องเลือกว่าจะอยู่ในฐานะอะไรเธอหันหลังให้เขาก้าวออกไปสู่ระเบียงที่ฝนตกกระหน่ำน้ำเย็นซึมผ่านชุดนักเรียนของเธอจนชุ่มแต่เธอกลับรู้สึกโล่งในใจเพราะในที่สุดเธอก็ไม่ได้ยืนอยู่ในเงาของใครอีกต่อไปเขาเรียกชื่อเธออีกครั้งแต่เสียงของฝนกลบทุกคำพูดอัญชาไม่หันกลับไปเธอเดินลงบันไดทีละขั้นรองเท้าชุ่มน้ำจนลื่นแต่เธอไม่หยุดเธอเดินผ่านลานหน้าโรงเรียนเสียงหัวเราะของเด็กๆที่หลบฝนดังอยู่ไกลๆแต่มันไม่แตะหัวใจของเธออีกแล้วเธอรู้สึกถึงชีวิตใหม่แม้จะเต็มไปด้วยความกลัวเมื่อเธอถึงถนนใหญ่รถหรูคันหนึ่งจอดอยู่ตรงนั้นกระจกสีดำสะท้อนภาพเธอในสภาพเปียกปอนคนขับเปิดประตูออกมาและบอกว่าท่านให้มารับครับอัญชาชะงักหัวใจเต้นแรงอีกครั้งเธอมองเข้าไปในรถภายในเงียบและมืดแต่ในเงานั้นเธอเห็นดวงตาคู่หนึ่งดวงตาที่เธอจำได้ดีจากคืนนั้นเธอยืนอยู่นิ่งลมหายใจสั่นทุกอย่างรอบตัวเหมือนหยุดเสียงฝนกลายเป็นเพียงเสียงไกลๆชายคนนั้นนั่งอยู่ในรถมือข้างหนึ่งวางบนพวงมาลัยอีกข้างหนึ่งแตะโทรศัพท์เขามองเธอรอยยิ้มบางๆปรากฏขึ้นบนใบหน้าขึ้นมาสิอัญชาเราต้องคุยกันให้จบอัญชามองไปรอบๆถนนว่างเปล่าไม่มีใครเพียงฝนที่ตกไม่หยุดกับเสียงหัวใจของเธอที่เต้นดังในอกเธอก้าวเข้าไปใกล้ประตูแต่ก่อนที่มือของเธอจะจับสายลมแรงพัดจนผมเธอปลิวเข้าหน้าและในวินาทีนั้นเธอรู้สึกได้ถึงความหนาวเย็นของความจริงเธอไม่ได้แค่ถูกล้อไม่ได้แค่ถูกตัดสินเธอกำลังจะกลายเป็นส่วนหนึ่งของเกมเกมที่เล่นโดยคนที่มีอำนาจมากกว่าเธอทุกด้านเธอสูดลมหายใจลึกมองเขาอีกครั้งและคำพูดแรกที่ออกจากปากของเธอทำให้โลกของทั้งคู่หยุดนิ่งครั้งนี้ฉันจะไม่ให้คุณเลือกแทนฉันอีกแล้วชายคนนั้นเงียบไปในทันทีคำพูดของอัญชากระแทกเข้าไปในหัวใจของเขาฝนยังคงตกหนักเสียงหยดน้ำกระทบหลังคารถดังระงมกลิ่นฝนผสมกลิ่นหนังใหม่ภายในรถหรูอากาศเย็นเฉียบแต่ในอกของทั้งคู่กลับร้อนราวกับไฟ เขาเงยหน้าขึ้นมองเธอ สายตาคมที่เคยเต็มไปด้วยอำนาจ ตอนนี้กลับมีบางอย่างสั่นไหว อัญชาเห็นแววของความกลัวที่เขาซ่อนอยู่ อัญชา เสียงเขาแผ่วลง ฉันไม่ได้ต้องการให้เธอรู้สึกแบบนั้น เธอยืนอยู่ข้างประตูรถ น้ำฝนไหลผ่านปลายผมลงสู่คอเสื้อ ใบหน้าซีดจากความหนาว แต่ดวงตายังคงมั่นคงและไม่หลบเลี่ยง คุณมีทุกอย่างอยู่ในมือเธอกล่าว แต่คุณเลือกจะเงียบ เสียงของเธอสั่นแต่หนักแน่น คุณปล่อยให้ฉันรับทุกอย่างคนเดียว คุณรู้ไหมว่ามันรู้สึกยังไงเวลาคนทั้งโรงเรียนหัวเราะเยาะ เขาขยับตัวเล็กน้อย แต่ยังไม่กล้าเอื้อมมือไปหาเธอ เพราะในตอนนี้เธอดูไม่เหมือนเด็กสาวคนนั้นอีกต่อไป เธอดูเหมือนคนที่เพิ่งผ่านพายุ แต่ยังยืนหยัดอยู่ได้ด้วยตัวเอง ฉันคิดว่าฉันทำเพื่อปกป้องเธอเขาตอบเบาๆ แต่ฉันเข้าใจผิด อัญชาหัวเราะ เสียงหัวเราะนั้นไม่มีความสุขเลย ปกป้องฉัน เธอย้ำ คุณปกป้องชื่อเสียงของคุณต่างหาก คุณกลัวข่าวจะทำลายภาพของคุณ กลัวคนจะพูดว่า CEO ผู้ประสบความสำเร็จไปนอนกับเด็กมัธยม คำพูดนั้นเหมือนมีดกรีดอากาศ เขากำมือแน่น แต่ยังคงนิ่งไม่โต้ตอบ อัญชาสูดลมหายใจ น้ำตาเริ่มคลอ คุณรู้ไหมฉันเคยคิดว่าคืนนั้นมันคือความรัก เธอกล่าวช้าๆ แต่พอเวลาผ่านไปฉันถึงรู้ว่ามันคือความเมตตาชั่วคราว เหมือนของเล่นที่คุณเบื่อแล้วโยนทิ้ง ฝนเริ่มตกแรงขึ้นอีก เสียงฟ้าร้องดังสะท้อนเหนือหัว ชายคนนั้นหลับตาแน่น ราวกับพยายามกลืนคำพูดที่อยากจะเอ่ยออกมา เขาพูดด้วยเสียงแผ่ว ฉันไม่เคยคิดว่าเธอเป็นของเล่น แต่เธอทำให้ฉันกลัว อัญชาชะงัก กลัว เขาพยักหน้าเบาๆ ใช่ เธอทำให้ฉันรู้สึกเหมือนฉันไม่สามารถควบคุมอะไรได้เลย ในคืนนั้นเธอไม่ได้กลัวฉันเลย เธอมองฉันด้วยสายตาที่จริงใจเกินไป จนฉันรู้ว่าฉันกำลังจะทำลายคนที่ยังเชื่อในความรัก อัญชามองหน้าเขา ความโกรธค่อยๆจางลง แต่ความเจ็บปวดยังคงชัดเจน แล้วตอนนี้ล่ะ เธอถาม คุณจะทำยังไงตอนที่ทุกคนรู้แล้ว เขาสูดหายใจเข้าลึก ฉันจะไม่หนีอีก ฉันจะประกาศให้ทุกคนรู้ว่าเธอคือคนที่ฉันรัก และลูกในท้องเธอคือสายเลือดของฉัน คำพูดนั้นทำให้หัวใจของอัญชาหยุดเต้นไปชั่วขณะ เธอมองเขานิ่ง สายตาเขาจริงจังไม่หลบ เหมือนคนที่ตัดสินใจจะทำในสิ่งที่ใหญ่หลวงกว่าตัวเอง แต่ภายในใจของอัญชากลับเต็มไปด้วยความสับสน เธอไม่รู้ว่าความรักนั้นคือสิ่งที่เธอต้องการจริงหรือไม่ หรือมันเป็นเพียงคำชดเชยจากความผิดของเขา เธอกลืนน้ำลายช้าๆ คุณแน่ใจหรือ ถ้าคุณพูดออกไปชื่อเสียงของคุณจะพัง ทุกคนจะรู้ว่า CEO ที่ผู้คนเคารพมีลูกกับเด็กมัธยม เขายิ้มบางๆ บางครั้งการสูญเสียคือสิ่งเดียวที่ทำให้เรากลับมามีชีวิต อัญชาเงียบ เธอไม่รู้จะตอบอะไร น้ำตาไหลอาบแก้มโดยไม่รู้ตัว ชายคนนั้นเปิดประตูรถออก เดินไปยืนตรงหน้าเธอ ฝนสาดใส่เสื้อสูทราคาแพงจนเปียกทั้งตัว แต่เขาไม่สนใจ เขายื่นมือมาอีกครั้ง เหมือนตอนในห้องเรียน แต่ครั้งนี้ดวงตาของเขาไม่เหมือนเดิม ไม่มีความเย่อหยิ่งไม่มีอำนาจ มีเพียงความจริงใจที่สั่นอยู่ในแววตา อัญชา ให้ฉันได้ทำสิ่งถูกต้องสักครั้ง อัญชามองมือคู่นั้น ฝนยังคงตกลงมาไม่หยุด เสียงทุกอย่างรอบตัวเหมือนเบาลง มีเพียงเสียงหัวใจของเธอที่เต้นแรงขึ้นเรื่อยๆ เธอกำลังยืนอยู่ระหว่างอดีตกับอนาคต ระหว่างความกลัวกับความกล้า และไม่ว่าเธอจะเลือกทางไหน ชีวิตของเธอจะไม่มีวันเหมือนเดิมอีกต่อไป เธอหลับตาสูดลมหายใจ แล้วก้าวไปข้างหน้า ฝนเริ่มซาลง หยดน้ำที่ค้างอยู่ตามปลายผมของอัญชาไหลช้าๆ ขณะที่เธอก้าวเข้าใกล้ชายคนนั้น มือของเขายังคงยื่นอยู่ อุ่นและสั่นเล็กน้อยในอากาศเย็น อัญชาหยุดอยู่ตรงหน้าเขา ระยะเพียงไม่กี่ก้าวแต่รู้สึกเหมือนมีขอบเขตบางอย่างขวางไว้ เธอมองเข้าไปในดวงตาของเขา เห็นทั้งความรู้สึกผิดความกลัวและความตั้งใจ ทุกอย่างปะปนกันเหมือนพายุที่ไม่มีทิศทาง สิ่งที่คุณเรียกว่าถูกต้องเธอกล่าวเบาๆ บางทีมันอาจมาช้าเกินไป เขาก้าวเข้าใกล้อีกนิด เสียงฝีเท้าดังแผ่วบนพื้นเปียกน้ำ ไม่มีคำว่าช้าถ้าเรายังหายใจเขาตอบ ฉันอาจไม่สามารถลบอดีตได้ แต่ฉันจะสร้างอนาคตที่เธอไม่ต้องอายอีกต่อไป อัญชาหัวเราะเบาๆ เสียงหัวเราะนั้นฟังดูเศร้าและสั่น อนาคตเหรอเธอพึมพำ สำหรับฉันคำนี้มันดูห่างไกลเหลือเกิน ฉันยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าจะอยู่รอดถึงพรุ่งนี้ไหม เขามองหน้าเธอ ดวงตาเขาเต็มไปด้วยความเจ็บปวด ฉันจะไม่ปล่อยให้เธออยู่คนเดียวอีกแล้ว อัญชามองเขาอย่างไม่วางใจ แล้วคนอื่นล่ะ ภรรยาคุณ เขาเงียบ เพียงเท่านั้น ความเงียบของเขาดังกว่าฝนที่ยังโปรยอยู่รอบตัว อัญชาสูดหายใจลึก คุณยังมีคนอื่นอยู่ในชีวิต แต่คุณกล้าพูดว่าจะสร้างอนาคตร่วมกับฉัน เธอส่ายหัวช้าๆ คำพูดของคุณมันสวยนะคะ แต่ความจริงมันขมเกินกว่าที่จะเชื่อได้อีกแล้ว ชายคนนั้นหลับตา ฉันรู้ว่าฉันผิดเขาพูดเสียงแผ่ว ฉันรู้ว่าฉันทำลายเธอ แต่ตอนนี้ทุกอย่างกำลังหลุดมือฉันไปหมด และมีเพียงเธอคนเดียวที่ยังทำให้ฉันรู้สึกว่าฉันเป็นคนจริงๆ อัญชาสะอื้นเบาๆ คำพูดนั้นแทงลึกลงไปในหัวใจของเธอ แต่เธอไม่อยากอ่อนแออีกต่อไป แล้วฉันละ เธอกล่าว ใครจะทำให้ฉันรู้สึกว่าฉันยังเป็นคนอยู่ เขาไม่ตอบ เพียงมองเธออย่างสิ้นเสียง ฝนหยุดตกแล้วแต่กลิ่นชื้นของมันยังลอยอยู่ในอากาศ ราวกับทิ้งร่องรอยของสิ่งที่ผ่านไปไม่ได้ลบออกง่ายๆ อัญชาก้าวถอยหนึ่งก้าว คุณไม่ต้องตามฉันอีก เธอกล่าวอย่างชัดเจน คุณอาจคิดว่าการยอมรับต่อหน้าคนทั้งโลกจะช่วยได้ แต่มันไม่ล้างความอับอายที่ฉันต้องแบกรับมาตลอดเธอหันหลังให้เขาเสียงรองเท้าของเธอกระทบพื้นน้ำดังเบาๆเขามองตามเธอเดินไปเรื่อยๆจนร่างของเธอเริ่มเลือนหายไปกับหมอกฝน เขาก้าวตามแต่ชะงักเพราะเสียงของเธอดังขึ้นจากระยะไกลคุณพูดว่าอยากทำสิ่งที่ถูกต้องเธอหันมามองด้วยแววตาที่นิ่งและแน่วแน่งั้นเริ่มจากการปล่อยให้ฉันได้มีชีวิตของฉันเองคำพูดนั้นทำให้เขานิ่งไป เหมือนถูกสั่งให้ยืนอยู่กับที่โดยไม่มีสิทธิ์เคลื่อนไหวเธอเดินต่อแต่ละก้าวช้าและหนักฝนที่หยุดไปกลับเริ่มโปรยลงมาอีกครั้งเหมือนฟ้ากำลังร้องไห้แทนคนทั้งคู่ขณะเธอเดินผ่านประตูโรงเรียนเสียงโทรศัพท์ของเขาดังขึ้นชื่อภรรยาแสดงบนหน้าจอเขามองชื่ออยู่นานก่อนจะกดรับใช่ครับผมกำลังกลับบริษัทน้ำเสียงเรียบเย็นและปลอมอย่างน่ากลัวแต่ในใจของเขาทุกคำที่พูดเหมือนกรีดลึกลงไปในรอยแผลที่ยังไม่สมานเพราะเขารู้ดีว่าเขากำลังโกหกอีกครั้งโกหกทั้งภรรยาทั้งลูกในท้องของอัญชาและโกหกตัวเองรถหรูแล่นออกจากลานโรงเรียนเสียงเครื่องยนต์กลืนไปกับเสียงฝนทิ้งอัญชาไว้เพียงลำพังในถนนที่เต็มไปด้วยน้ำขังเธอยืนอยู่ตรงนั้นมองรถที่ค่อยๆหายไปในหมอกแล้วเธอก็ยกมือแตะหน้าท้องเบาๆเราจะอยู่ด้วยกันนะลูกน้ำตาเธอไหลอีกครั้งแต่ครั้งนี้ไม่ใช่เพราะความอายไม่ใช่เพราะความเจ็บปวดแต่เพราะเธอรู้ว่าเธอไม่ต้องการให้ใครมาชี้นำชีวิตเธออีกต่อไปสายลมพัดแรงขึ้นกลิ่นฝนผสมกลิ่นดินสดใหม่เธอก้าวเดินไปข้างหน้าช้าๆแต่มั่นคงทุกก้าวคือการประกาศอิสรภาพของเธอจากชายคนนั้นจากคำครหาและจากอดีตทั้งหมดที่เคยจองจำเธอไว้ในใจของอัญชาเสียงหนึ่งดังก้องขึ้นเบาๆบางครั้งการสูญเสียทั้งหมดคือหนทางเดียวที่จะได้ตัวตนกลับคืนมาเธอเงยหน้ามองท้องฟ้าที่เริ่มสว่างขึ้นหลังฝน รอยยิ้มบางๆปรากฏบนใบหน้าและแม้ชีวิตจะยังเต็มไปด้วยคำถามแต่อัญชาก็รู้แล้วว่าเธอจะไม่ยอมให้ใครอีกคนเป็นผู้กำหนดเรื่องราวของเธออีกต่อไป เช้าวันใหม่มาถึงพร้อมแสงอ่อนจากดวงอาทิตย์ที่ส่องผ่านม่านบางกลิ่นหอมของดอกมะลิจากแจกันเล็กบนโต๊ะข้างเตียงลอยคลุ้งไปทั่วห้องอัญชาลืมตาช้าๆเสียงนกจากนอกหน้าต่างแทนที่เสียงฝนที่เคยตกกระหน่ำเมื่อคืนเธอลุกขึ้นนั่งมือลูบหน้าท้องที่เริ่มนูนขึ้นอย่างอ่อนโยนภายในใจรู้สึกถึงจังหวะการเต้นของชีวิตอีกดวงเล็กแต่อบอุ่นและมีพลัง วันนี้ไม่มีเสียงหัวเราะเยาะ ไม่มีสายตาดูถูก มีเพียงความเงียบสงบที่เธอสร้างขึ้นเอง และเสียงหัวใจที่เต้นเป็นจังหวะเดียวกับของลูกในท้อง อัญชามองตัวเองในกระจก เด็กสาวที่เคยร้องไห้ในห้องเรียน เด็กหญิงที่เคยหลบตาทุกคนด้วยความอาย ตอนนี้กลายเป็นผู้หญิงที่ยืนอย่างมั่นคง แม้โลกจะยังไม่อภัยให้เธอทั้งหมด แต่เธอได้อภัยให้ตัวเองแล้ว เสียงโทรศัพท์ดังขึ้นบนโต๊ะ ข้อความจากชายคนนั้นปรากฏบนหน้าจอ ฉันยื่นใบลาออกแล้ว ขอโทษที่ใช้เวลานานเกินไปกว่าจะกล้ายอมรับทุกอย่าง อัญชามองข้อความนั้นอยู่นาน แต่เธอไม่ตอบ เพราะคำขอโทษไม่อาจย้อนคืนสิ่งที่หายไป และบางครั้งการไม่ตอบ คือคำตอบที่ชัดเจนที่สุด เธอเดินออกไปยังระเบียง ลมอ่อนๆพัดผ่านเส้นผม เธอหลับตาสูดอากาศเข้าเต็มปอด แสงแดดยามเช้าแตะผิวเธอเบาๆ อบอุ่นจนเธอรู้สึกเหมือนเกิดใหม่ เธอกระซิบเบาๆกับท้องของเธอ เราจะไม่วิ่งหนีอีกแล้วนะ เราจะเดินไปข้างหน้าด้วยชื่อของเราเอง เสียงหัวใจของเธอเต้นมั่นคง เหมือนจังหวะของชีวิตที่เพิ่งเริ่มต้น ที่ไกลออกไป เสียงเด็กๆวิ่งเล่นดังลอดมา อัญชายิ้ม ในดวงตาของเธอมีทั้งความเศร้าและความหวัง แต่เหนือสิ่งอื่นใดมีความกล้า เธอรู้แล้วว่าเรื่องราวของเธอ ไม่ใช่เรื่องอื้อฉาว แต่เป็นเรื่องของการลุกขึ้นยืน ของหญิงสาวคนหนึ่งที่เคยถูกล้อถูกทำร้าย แต่ยังเลือกที่จะรักชีวิตของตัวเองอีกครั้ง เธอหันหลังกลับเข้าห้อง เก็บกระเป๋าผ้าใบเล็กที่วางอยู่บนโต๊ะ ภายในมีเอกสารสมัครเรียนมหาวิทยาลัย และหนังสือเล่มเก่าที่เธอรักที่สุด ประตูไม้เปิดออก อัญชาก้าวออกไปสู่แสงแดดที่สดใส ทุกย่างก้าวของเธอมั่นคง ทุกลมหายใจเต็มไปด้วยความหมาย เพราะจากนี้ไป เธอไม่ใช่เด็กหญิงที่ตั้งท้องในห้องเรียนอีกต่อไป เธอคืออัญชา หญิงสาวที่เริ่มต้นชีวิตใหม่ ด้วยศักดิ์ศรีความเข้มแข็ง และหัวใจที่เรียนรู้ว่า ความรักแท้จริงนั้น เริ่มจากการยอมรับตัวเองก่อนเสมอ